สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ครับก็คือในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราครับ หรือว่าสถานีฉะเชิงเทราครับก็ตั้งอยู่บริเวณริมถนนมหาจักรพรรดิตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราครับนี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าทางเข้าของสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆครับด้านหน้าของสถานีรถไฟฉะเชิงเทราครับ นี่ครับฝั่งตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของรถจักรไอน้ำนะครับที่เขาตั้งสตาร์ทเอาไว้ครับก็จะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทราเนี่ยมักจะมาแชร์หรือว่ามาแชะมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นในส่วนของจุด ที่นั่งพักของผู้โดยสารนะครับก็ด้านหน้าตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของถนนมหาจักรพรรดินะครับ ก็จากทางด้านของสถานีรถไฟฉะเชิงเทราไปยัง ในส่วนของวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็จะอยู่ห่างกันประมาณ3กิโลกว่านะครับ แล้วก็วัดสมานรัตนารามเนี่ยที่มีพระพิฆเนศสีชมพูเนี่ยก็จะห่างจากจุดตรงนี้นี่ประมาณ16กิโลนะครับเนี่ยครับจุดที่คนเขาก็จะมารอรถพวกรถสองแถวนี่ก็จะมาจอดรับผู้โดยสารตรงนี้นะครับจะมีไปบขส.ไปวัดหลวงพ่อโสธร ไปในพื้นที่ต่างๆของที่ฉะเชิงเทรานะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็เป็นส่วนของ ที่จอดรถนะครับ แล้วก็เวลามีรถไฟมาจอดที่ชานชาลาที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทราเนี่ยก็จุดตรงนี้นี่จะมีพวกรถตุ๊กๆแล้วก็พวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยมารอรับผู้โดยสารตรงนี้เลยครับถ้าใครไม่อยากไป เรียกรถสองแถวนะครับ ด้านฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของศูนย์อาหารนะครับก็จะมีพวกอาหารแล้วก็พวกบรรดาเครื่องดื่มจำหน่ายนะฮะ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศ บริเวณด้านในของสถานีรถไฟ ฉะเชิงเทราให้ทุกท่านได้รับชมกันครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมกันครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับของ ตัวสถานี รถไฟชุมทางฉะเชิงเทรา นะครับก็มีตู้เป็นตู้ จำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะครับที่ทางรฟท.เขานำมาติดตั้งก็นำมาติดตั้งในหลายสถานีแล้วนะครับสำหรับ เครื่องจำหน่ายตั๋วรถไฟนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ จุดขายตั๋วหรือว่าจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับก็จำหน่ายตั๋วตั้งแต่ช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือว่าตี 5ครับไปจนถึง 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งสิ้นเป็น2ห้องนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของที่ทำการของพวก พนักงานแล้วก็นายสถานีนะฮะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดสำหรับ ไว้รอรถไฟด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเก้าอี้ไว้สำหรับผู้โดยสารนี่ก็มีอยู่พอสมควรนะครับ จุดที่ผู้โดยสารเนี่ยจะมานั่ง รอรถไฟครับ จะเข้ากรุงเทพหรือว่าจะออกต่างจังหวัดนี่ก็มารอกันตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ชานชาลาที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราเนี่ย เขาจะมีทั้งสิ้น5ชานชาลาด้วยกันครับนะครับชานชาลาที่1ชานชาลาที่2นะครับชานชาลาที่3ชานชาลาที่4แล้วก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นก็เป็นชานชาลาที่5นะครับ ก็จะมีขบวนรถไฟเนี่ยเข้าจอดที่ สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เยอะนะครับแล้วก็มีอยู่หลากหลายขบวนนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ ข้อควรปฏิบัติเมื่ออยู่บนขบวนรถไฟนะครับเขาก็มีการวาดภาพเป็นรูปการ์ตูนนะฮะ ก็สีสันนี่ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดค้างเอาไว้เนี่ยก็คือในส่วนของขบวนรถนะครับที่จะ มาจอดที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลายขบวนครับเข้ากรุงเทพนะครับก็จะมีผ่านพวกหลากหลายสถานีครับไม่ว่าจะเป็น สถานีลาดกระบังนะครับสถานีหัวตะเข้ ป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้าสถานี หัวหมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของสถานีคลองตันนะครับ แล้วก็สถานีมักกะสันก่อนที่จะเข้าสู่สถานี หัวลำโพงหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ รถไฟที่จะออกต่างจังหวัดนะครับก็จะมีอยู่หลายขบวนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางสายตะวันออกนะฮะจากฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะมีไปในสถานีต่างๆครับอย่างเช่นปราจีนบุรีนะครับกบินทร์บุรีสระแก้วนะครับไปพัทยาไปบ้านพลูตาหลวงนะครับไปอรัญญประเทศหรือว่าไปทางด้านของ ในส่วนของสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับที่เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ติดกับทางด้านของพรมแดนประเทศกัมพูชานะฮะ ผมนั่งรถไฟก็เป็นขบวน ธรรมดานะครับเป็นขบวน29279นะครับ ก็เป็นรถไฟที่เริ่มต้นจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ ไปที่สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกแต่ผมมาลงที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทรานะครับก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยครับเพราะว่า รถไฟขบวนล่าสุดนี่ก็เพิ่งจะออกไปนะตอนประมาณ 14:15 น.นะครับ นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาบ่ายๆครับตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ 14:50 น.นะครับ ผมมาอยู่ที่ สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟสำคัญที่ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ คนก็จะมาลงที่สถานีนี้นี่พอสมควรนะฮะ ทั้งในส่วนของประชาชนทั่วไปแล้วก็บรรดาพวก คนทำงานพ่อค้าแม่ค้านะครับ ตรงนี้นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นพวกบรรดาร้านอาหารร้านค้านะครับ สถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ นี่ครับ ไปทางฝั่งนี้จะเป็นกรุงเทพครับเข้ากรุงเทพส่วนออกทางด้านขวาเนี่ยก็ จะไปที่สถานีทางอรัญญประเทศนะครับ ในจังหวัดสระแก้วนะครับ บ้านพลูตาหลวงครับ สำหรับสถานีที่จะไปทางบ้านพลูตาหลวงเนี่ยจะมีขบวนรถ ก็จะออกในช่วงเช้านะฮะ ในตรงนี้นี่ก็เป็นการวาดภาพเป็นการ์ตูนนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตลาดน้ำครับตลาดบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ อีกตลาดหนึ่งนี่ก็จะเป็นในส่วนของตลาดคลองสวน100 ปีนะครับ ซื้อฝากก็ดีกินที่นี่ก็อร่อยนะ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ นอกจากทางด้านของวัดสมานรัตนารามวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ยังมีในส่วนของตลาดน้ำครับ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดคลองสวน100 ปีครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่างลือในป่าสมบูรณ์นะครับ นี่คือในส่วนของ คำขวัญประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ในโซน แถบภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากทางด้านของกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ครับ ผมนั่งรถไฟมาเนี่ยจากหัวลำโพงมาที่ฉะเชิงเทราเนี่ย รถไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะสะดวกรวดเร็วนะครับ ราคาค่าโดยสารเนี่ยก็จะอยู่ที่ 13 บาทนะครับ นี่ก็คือในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีใหญ่แล้วก็ เป็นสถานีสำคัญครับที่ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ